วันนี้วันที่24สมิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่55ที่ข้าพเจ้านางสาวจันทิมาจีวรมชยัยขอถาวายสิ่งส่วนสาราย,ายพระส,สูตรพระบณิลละมือต่งตางๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาอาจารยา์บูชาแดครูบาาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าทงตั้งมั่นมีสติรละลึกได้มีสมาธิจดจน่อในะาระพยัญชนะใน,ในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดพระห่างสมมาสมุทโธพระวาพูทธังพระัวตังอภิวาเทมิสวหาโตภควตาธโมธรรมังนัมมสสามิ สุปฏิปันโนภาหวะโตสาวกะสังโฆสังฆานามามิอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปริณีพุทโธคูณีธรามานุภาหมิบลามีหิจาริสติยาวาชิวะอรหังภูตังธรรมังสานังคโตปูเชมีลัตตานาเตยา ธรรมจารมีสวดีนาสมันตาจักกาวาเลสุอัตลาคาชันตัวเทวตาสัทธรรมมณีราชาสุนันตุสังขาโมขถังสเคกะเมจะมูเปคีดีสิขาลตเถจันตาริเควิมาเรทีเบลเคจักามีตลุวนาคานิเคหาวะทูวิคิเคเตปุมาจายันตุเทวทราสาวิสเมยังข้าคันทับหานตาสีทันตาสันติเกยมุนีวรวาจานังสาธวเมศุลันตุธรรมะสวนาการลอหยมพัทันตา มาสวนาการโลอายังพาทันตาธรรมาสวนาการโลอายังพาทันตา นะโมตัสสะภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสาละโมตัสสะภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสาละโมตสาภะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารังคัจฉามิธัมมังสารังคัจฉามิสังฆังสารังคัจฉามิทุติยันปีพุทธังสารังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสารังคัจฉามิทุติยันปีสังฆังสารังคัจฉามิตาติยันปิพุทธังสารังคัจฉามิตาติยันปิธัมมังสารังคัจฉามิตาติยันปิสังฆังสารังคัจฉามินัทีเมสาณังอิยังพุทโธเมสาณังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมหองตุสัพพะระ นาทีเมษานังยังธรมโมเมสานังวังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทีเมแห่งตุสัพพะทานาทีเมษานังยังสังโฆเมสานังวังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทีเมแห่งตุสัพพะทาพุทธังนะเมรัตนาภูตัสรีรัจจิตังธำเมังนะเมรัตนาภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนาภูตาวิสุสิ รัตนาพูตากสุสีลาธีทีเอตานมีถึงรัตนังรัตานายาหยห่างสมาสมอสาริตาวัตถุวิเศษสาวูตากัญโยยา,ายุตาคุณายกขาวาสัมปวันตังอาสุมีอัตัมหีปีตเถวาถาติทีท่านเถเอกังวินาตตาตีตาเลสัสมาสัมภาเวนะโลกเกิกดฮา,จ,าจิจัจเจเลนจาปาะตูปูต,ตังอัำเครลายยาวิเศษยาง ปฏิทูสถานเวนยูหฮปฏิตาชาเนหิวิชยาลูปังลูกำเีเกหิจิกะถาลูปาภะรพานียังเกสัจิสุทุวิตังคุณากายายายะนาเมหิเอวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนัสสุธะปสาตาทานังปุญญาธิกานะมาสมุตมาปุณณภูมังทุกขโุจนะ นางคาตานังปูชาและเหตุสุวรรณมังอภิปูชเนียงนิพานาเสชิกิริยายุปานิสัยอะถังสัมมาสิกิเลสะมาราโสทานาสิติยาจะสาธุหิอัถากูสะเลโวปเสนียังปานิหิจะปีสานางขมานียเมวะตัสมาหิตังติัตละนางสานางคาตามหะนันตินทิวังคณะเนสุนัมสัมานาปูเชมาจะปิศาสตางสุปัสสนาจิตตาตถามุละปาลิจริยาสถานตาจาปุญญะตถาสุกาเตสุ สุกาเทนะสุคีวะเวโมเตเจนะตัสสะจัสราปีสุวันติอนตุโยเจธาธรรมาวินายัมหิปมาณนะภูโตโลกุตตะลาภีสมยโยนียะโตสุโคชังตัสโานิสายยะจายายาอายมปีอนตุวัตุเตเยภริจตโตสุปัสสะาลาโล